พาชมบรรยากาศร้านค่ะทุกคน โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ดู นี่ มุมสวยๆ นะคะทุกคน ที่นี่อยู่โคกสำโรงนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่ ที่นั่งเป็นกระต๊อบนะทุกคน มีพัดลมด้วยนะ ไม่ต้องกลัวร้อน มีพัดลมน้อยให้ด้วยนะ เห็นไหม นี่ค่ะ มีโซนให้นั่งเยอะนะทุกคน อยู่ใต้ต้น โอ้ย เขาตกแต่งร้านได้สวยนะ ฝั่งนู้นก็มีที่นั่งนะ แล้วก็อยู่ใต้ต้นร่มไม้ร่มจามจุรีใหญ่ ๆ เลย
โคตรใหญ่เลย
นี่ แต่ช่วงนี้ไม่มีดอกนะทุกคน กลางคืนน่าจะสวยนะ มีไฟประดับด้วย ทุกคนเห็นไฟไหมเนี่ย อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะทุกคน ที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะเลย โอ้ บรรยากาศน่านั่งมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารกันนะคะ โอ้ย หนุ่มหล่อมาเป็นพนักงานต้อนรับค่ะทุกคน หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ชอบบมากเลย ชอบบรรยากาศร้านนะทุกคน ที่สำคัญนะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก เห็นไหม มีชิงช้า มีอะไรนะ ป้าย โอ้ นั่นแหละทุกคน เน้นธรรมชาติเนี่ย ชอบมากเลย ร้านไหนที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็จุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปเยอะๆ แบบนี้นะ มาแล้วไม่พลาดนะคะทุกคน ดูเอา เนี่ย มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย นู่นด้านในนะคะ ด้านในกังหันเนาะ แล้วก็ประตูนะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่นะทุกคน ให้เราเข้ามานะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ ไม่ใช่ ยังสาย ยังสายๆ ยังไม่เที่ยงนะ ลูกค้ายังไม่เข้านะ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ เงียบสงบอีกแบบหนึ่งนะ เขาเรียกอะไร ความเป็นส่วนตัวนะทุกคน คิดว่ามากลางคืนน่าจะสวยมากเลยทุกคน มีไฟประดับ ไฟอยู่ในกรง อะไรนะ กรงนก แล้วก็สุ่ม <laughs> ได้บรรยากาศมากเลยทุกคน <laughs> นี่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะเพื่อนๆ มีมุม เขาเรียกอะไร มุมนี้ให้เด็กๆ มาเล่นด้วยนี่ เห็นไหม ใครมีลูกเล็กๆ มาก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะ อากาศดีค่ะทุกคน ลมเย็นสบายนะคะ ที่สำคัญนะ ที่นั่งเยอะมากเลยนะ เราเลือกนั่งตรงไหนก็ได้ ที่นั่งก็จะเป็นแบบส่วนตัวมากนะ เป็นกระท่อมใครกระท่อมมันนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านของเขานะคะ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังแล้วก็มีโต๊ะให้เรานั่งด้านข้างกับด้านหน้านะคะทุกคน มีอาหารหลากหลายให้เลือกนะคะ ให้เลือกทานนะคะเนาะ บรรยากาศดี อยู่ติดถนนใหญ่ สะดวกสบายมากเลยค่ะ วันนี้มารีวิวร้านอาหารนะคะ อยู่โคกสำโรงนะคะ ชื่อร้านครัวบักเมนะคะทุกคน <laughs> เหลียวหาป้ายครัวบักเมนะ ชื่อร้านครัวบักเมนะคะทุกคนนะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทานได้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวรสชาติอาหารให้ดูอีกทีนะคะทุกคน